ชีวิตติดครัววันนี้เจ๊ขอเสนอเมนูยำหูหมู เมนูที่อร่อยแซ่บซีดจี๊ดจ๊าดกันเลยทีเดียวค่ะ อีกทั้งยังเป็นเมนูกับแกล้มที่ต้องมีทุกวงนักดื่มกันเลย สูตรของเจเนี่ยอร่อยแน่นอนค่ะ ถ้าพร้อมแล้วก็เตรียมจดวัตถุดิบให้พร้อมแล้วมาทำตามเจกันได้เลยค่ะ มาเริ่มที่ขั้นตอนเตรียมวัตถุดิบกันเลยค่ะ ตั้งกระทะเทน้ำเปล่าลงไป จากนั้นก็ใส่หูหมูลงไปสัก สองถึงสาม หูค่ะ คนให้หูหมูเนี่ยโดนน้ำทุกชิ้นเลย ขั้นตอนนี้เจ๊ใช้ไฟกลางนะทุกคน ต้มทิ้งไว้ประมาณ สามสิบ นาที เมื่อหูหมูสุกก็นำขึ้นพักไว้ให้สะเด็ดน้ำและพักให้เย็นตัวค่ะ นำพริกแดงจินดาใส่ลงไปในครก จากนั้นก็โขลกให้พริกแดงแหลกค่ะ ใส่พริกขี้หนูลงไป โขลกส่วนผสมให้แหลกค่ะ ตามด้วยกระเทียม โขลกให้กระเทียมแหลกและแตกตัวค่ะ เมื่อเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปนำต้นหอมมาหั่นเป็นท่อนเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อน นำขึ้นช่ายมาหั่นเป็นท่อนเท่าๆกันค่ะ เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้กับต้นหอม นำมะเขือเทศมาหั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน แล้วหั่นเป็นชิ้นเท่าๆกัน เสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ค่ะ นำหอมใหญ่หั่นแบ่งครึ่งเป็นสองส่วน แล้วหั่นเป็นชิ้นให้เท่าๆกันค่ะ ขั้นตอนนี้เนี่ยระวังมีดกันด้วยนะทุกคน เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ นำหูหมูที่เราได้ต้มเตรียมไว้มาหั่นเป็นชิ้นขนาดตามที่ทุกคนชอบกันเลยนะคะ หรือจะหั่นตามแบบเจก็ได้ไม่ว่ากันค่ะ เมื่อหั่นเสร็จแล้วก็นำไปพักไว้ก่อนค่ะ ต่อไปมาขั้นตอนการทำยำหูหมูกันเลยค่ะ ใส่น้ำปลาลงไปในภาชนะ ตามด้วยน้ำตาลทราย ผงนัวทีเด็ด กระเทียมโทนดอง แล้วก็ใส่ส่วนผสมที่เราได้โขลกเตรียมไว้ลงไปค่ะ บีบมะนาวเพิ่มความเปรี้ยวสักหน่อย จากนั้นก็คนให้ส่วนผสมทั้งหมดเข้ากันค่ะ ใส่หูหมูที่เราได้หั่นไว้ลงไป คลุกเคล้าให้เข้ากัน ใส่ผักที่เราได้เตรียมไว้ลงไปอย่างหอมใหญ่ มะเขือเทศ ขึ้นช่าย ต้นหอม แล้วคนส่วนผสมทั้งหมดให้เข้ากันอีกครั้งค่ะ ยั่วน้ำลายเจมากค่ะ สีสันก็คือเผ็ดแซ่บสุด ทำไปก็กลืนน้ำลายตามไปด้วยเลยค่ะ เมื่อคลุกเคล้าเสร็จแล้วก็นำลงไปใส่ในภาชนะที่เราได้จัดเตรียมไว้ เจเลือกใช้ถาดเพราะจะได้ให้ทางบ้านเนี่ยตักเลือกกันเองค่ะ เมนูยำหูหมูเนี่ยเจบอกได้เลยว่าจะทานกับข้าวก็ได้นะคะ หรือจะเป็นกับแกล้มสำหรับนักดื่มก็ดีค่ะ อย่ารอช้าจัดตามเจกันเลย ใครไม่อยากพลาดเมนูเด็ดๆ อย่าลืมกดติดตามเพจชีวิตติดครัว ไอ จี TikTok ติดคุกกิ้ง และกด subscribe ชีวิตติดรีวิวกันด้วยนะคะ